กินอะไรนะเก๋ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มแหม
<laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาหานมจอยอีกแล้วนะคะ ได้แมงแคง พากันไปตลาดห้วยเดื่อนะคะ ก็เลยได้แมงแคงค่ะ สิมาตำแจ่วแมงแคงค่ะพี่น้อง แล้วก็อีกเมนูหนึ่ง แมงจีซอน แมงจีซอนค่ะ ถุงนี้ 50 บาทนะคะ เดี๋ยวเฮามาคั่วบักพริกก่อนเลยค่ะ แมงแคงค่ะ สุกแล้ว มาค่ะ ตำค่ะ แมงแคงไข่หอมหอม ว้าว เสร็จแล้วค่ะ
ตาวิยุกิ วันนี้เขาไปเป็นคู่ จอย อันแม่ไปว่าให้ขอนำแม่น้ำจอย แม่น้ำจอย เขารู้โตนสูตรเจ้าของอยู่ ไปใช้เงินนำ ได้สูตรอันนั้น ดอนมันบ่อึดบ่อยาก ดอนเอ้ย
มาเก็บผักค่ะพี่น้อง กินกับแจ่วแมงแคง น้องจอยปลูกเองมันหอม แซ่บ หอม หอมกรุ่น หอมกรุ่น ป๊าด ผักงามแท้ ปลูกเป็นแยงซื่อๆเนาะ ปลูกบ่กินนี่ เนี่ย อันนี้ก็งาม อันนี้ก็งาม <laughs> ผักก็งาม ดินมันสมบูรณ์เนาะนมเนาะ
สวัสดีค่ะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคน ไป นมจอยไปกินค่ะ
จ้ะ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ตำแมงแคง
ตำแมงแคง ตำแมงกระซอน
ตอนนี้ก็น่าจะประมาณบ่ายโมงเนาะ
เลิศหลาย
เลิศ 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 ตำแจ่วแมงแคงค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ
มื้อละสามรอบสี่รอบ แต่นี่มื้อเช้าก็บ่แห้งแล้ว อันนี้ก็สิคิดว่าอยู่ว่าให้เฮาเฮ็ดเวียกอีหยัง
อุ้ย แจ่วแมงแคงนม แซ่บๆ แซ่บๆ แซ่บๆเลย มาเด้อค่ะ กินข้าวเช้านำกัน ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะ จีซอน พี่น้องเคยกินบ่ แบบ
หอมหลาย หอมแจ่วแมงแคง
แมงแคงหอม มันไข่ทุกตัวเลย
อาบน้ำอยู่ตะกี้ มากินข้าว มากินข้าวมา
ครับ ครับ ผมกินยาที่คอนเจนเลย นอนเลยครับ
ครับ โอเคครับ งั้นกินข้าวก่อนเนาะ
นอนได้กินกัน
ครับ
นอนได้กินกัน
โอเค เลิศหลาย
เนาะ อ่ะ ผมนมจอยสองคนนะ
แมงแคงเลิศ เลิศให้เลิศขาด กินอาหารป่า
ปลาอีก
มาเด้อ มาเด้อ
กรอบ
สิบ่แดดแล้วเนาะบัดนี้
ไข่ไหม โป๊ะๆ เลย บ่ได้กินโดนแล้ว หอม ปลาไหลคือสิบ่ได้เฮ็ดง่ายเนาะ
เรามากนะ ไข่
ไข่ กินคำใดก็อ้างคำนั้น แซ่บ ตัวแม่ เงียบคักเนาะ หาเนี่ยไข่มดแดงไปนำห้อง
เจ้าหาเบิ่งแล้ว มันก็ผลิตบ่ทันเนาะ
คนรักก็หลาย
แม่น
ต้องเขียนป้ายไว้ จองแล้ว
ไข่หมด
ไข่มันก็จงนะ ยำปดๆ อยู่ เนี่ย ตำแจ่วแมงแคงหรือแจ่วแมงดา เขาจะบ่ให้ใส่หอม มันสิตัดกลิ่น
แม่น
อยากกินมากินกับเอา เฮ็ดหยังสิค่ำบัดนี้
นอน
นอนเว็นเด้อ นอนเว็นยามมื้อแลงหมู่จักหลับจักนอนมื้อ ก็เที่ยงซุมื้อ เฮ้ย ไปซ่อมเบิ่งจีจี
ฮะ
ซ่อมเบิ่งจีจี
เออ ออกมาอยู่บ้านเนาะ
ขึ้นเลยว่าไปเบิ่งนั่งเลย
บ้านนั่งอยู่บ้าน
หม่องอุโมงค์นะ
อุโมงค์ข้างหลัง
ทางออกไปหนองคายเลย
นี่สิ
เนาะ ไปเฮ็ดอุโมงค์อยู่หม่องหมอให้โหลดนี่
โอ้ เฮ็ดอุโมงค์บ้านเขาน้อย
แม่นเขาน้อย กินข้าวก่อนเลยค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย